วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ ก็มานั่งหาหอให้กับนักลงทุนหาเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ให้กับนักลงทุนหลายๆท่านที่รอเราอยู่นะคะ ตัวนี้ นักขายหอขายเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์อย่างเราก็วิ่งดูหอดูอพาร์ตเมนต์แทบทุกวันเลยนะคะ เพื่อนำเสนอนักลงทุน บางตึกทำเลได้อยู่ไม่ได้ เนื่องด้วยขาดการบริหารจัดการดูแลเอาใจใส่ของลูกหลาน แล้วก็ลูกหลานไม่สานต่อกิจการนะคะ อันนี้ก็อยากฝากนักลงทุนหลายๆท่านที่คิดจะลงทุนด้านหอพัก ด้านเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ก็ดี ถ้าหวังเอาแต่เงินมาลงทุนเพียงอย่างเดียวเน้นยิวได้ ทรัพย์สวยทำเลได้ ก็ต้องรอจังหวะที่จะมีทรัพย์ดีๆเข้ามานำเสนอ แต่ทรัพย์แบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ แต่ถ้านักลงทุนท่านใดต้องการทำเลได้ขนาดห้องพักได้ อยู่ไม่ได้ไม่เป็นไร สภาพทรัพย์ไม่ได้ แต่คาดการณ์จากทำเลจากทรัพย์ที่มีอนาคต สามารถปรับเพิ่มได้อัปเกรดค่าเช่าได้ทำการตลาดหาผู้เช่าใหม่ ถ้ามีก็ขอแนะนำรับซื้อไว้ได้เลยนะคะ ถ้ามีความพร้อมด้านการเงิน การทำตลาดหาผู้เช่า หาลูกค้าเช่าไม่ยาก เดี๋ยวนี้มีสื่อโซเชียลมีหลากหลายช่องทาง เพจหอพักก็ตาม เพจห้องพักรายวันรายเดือนก็ตาม และสุดท้ายทรัพย์ประเภททำเลปานกลาง สภาพเก่า แต่ระบบไฟฟ้าระบบประปายังโอเค ราคาต่ำกว่าตลาดสัก 60% อันนี้ก็ซื้อได้นะคะ ค่อยก็เก็บผลประโยชน์ไปเรื่อยๆก่อนสัก 2-3 ปี 4 ปีนะคะ ควรปรับลักษณะนี้นะคะ ไม่ควรเอาเงินก้อนไปทำ จะทำให้มีกระแสเงินสดหมุนแบบสบายๆเลยนะคะ จากประสบการณ์ขายหอพักขายอพาร์ตเมนต์ นักลงทุนซื้อหอที่กลางเก่ากลางใหม่อย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ให้ลูกบ้านย้ายออกทั้งตึกเพื่อรีโนเวทใหม่ทั้งตึก รายได้จะเป็นศูนย์ ค่าใช้จ่ายมีแน่นอนนะคะ กว่าจะรีโนเวทเสร็จ ก็ใช้เวลานาน และมาทำการตลาดหาผู้เช่าใหม่อีก กว่าจะตั้งต้นได้ก็ใช้เวลานานเช่นกัน แต่ถ้าใครที่นักลงทุนท่านใดที่คิดว่าเงินเย็นๆเหลือๆก็ไม่ว่ากันนะคะ และใครที่คิดจะทำรายวันนักลงทุนต้องมีบุคลากรให้พร้อมกับอัตราห้องพัก ถ้าเปิด 10 ถึง 20 ห้องแม่บ้านต้องใช้ไม่ต่ำกว่า 3 ท่านกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้ารายวันเนี้ยถ้าทำได้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่ทำเงินให้กับเรา ถ้าบริหารดีๆ ไม่ใช้เงินไปกับเรื่องส่วนตัวและเงินกิจการเอาไปปนกันนะคะ นัฐภัสสรอสังหาสายลงทุนก็มาแชร์จากประสบการณ์ที่อยู่กับลูกค้ากลุ่มซื้อหอกับเรา เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาคุยเรื่องการขายหอขายอพาร์ตเมนต์กันใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันไว้นะคะ ถ้ามีคลิป วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ ก็มานั่งหาหอให้กับนักลงทุนหาเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ให้กับนักลงทุนหลาย ๆ ท่านที่รอเราอยู่นะคะ ตัวนี้ นักขายหอขายเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์อย่างเรา ก็วิ่งดูหอดูอพาร์ตเมนต์แทบทุกวันเลยนะคะ เพื่อนำเสนอนักลงทุน บางตึกทำเลได้ยิวไม่ได้ เนื่องด้วยขาดการบริหารจัดการดูแลเอาใจใส่ของลูกหลาน แล้วก็ลูกหลานไม่สานต่อกิจการนะคะ ด้านหอพัก ด้านเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ยิวได้ ทรัพย์สวยทำเลได้ ก็ต้องรอจังหวะที่จะมีทรัพย์ดีๆ เข้ามานำเสนอ แต่ทรัพย์แบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ แต่ถ้านักลงทุนท่านใดต้องการทำเลได้ขนาดห้องพักได้ อยู่ไม่ได้ไม่เป็นไร สภาพทรัพย์ไม่ได้ แต่คาดการณ์จากทำเล จากทรัพย์ที่มีอนาคต สามารถปรับเพิ่มได้อัปเกรดค่าเช่าได้